ตื่นเต้น ยัง
ไม่มึงไม่เห็นเหรอ
เห็น ไม่มีอะไรเลย วาย
โอ้ยฟิตฟิตฟิตโอ้ยฟิตใหญ่
อย่าว่าลูก วาย
โอ้ยเอ็นดูอะ
พร้อมมาของมา
ไม่น่ารักอะฉันชอบ
action ทางภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง
น้องกินน่ารักอ่ะ
อยากจะให้ทุกคน
กันโชกแรงด้วย
ควรหลีกเลี่ยงการออกอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ
น้อง อย่าแกล้งอี
สำเนียงอีสานไง
ระวังตัวด้วย
เอ็นดู ทุ่มทุนเออจริง
มึงแก่ทำไมวะทำผิดเต็มเลยเฮ้ยมึงทำอะไรมึงเกรงใจแขกด้วยดิวะ
คิดโลคิดโล เอาใหม่พี่คิดหันไม่มองดีกว่าพูดให้ก้มหน้าพูดกับคอมดีกว่า
โอเคครับ
ไม่กล้ามองเขาเต็ม
มึงทำอะไรมึงเกรงใจแขกด้วยดิวะ
ว้าว
เรื่องพี่สิงแรงมากเรื่องแรงมาก
มึงสภาพ
พี่สิงห์เป็นแบบหุ่น firm กว่านี้นะปัจจุบัน
โอ้ my gosh
ด้วยความรักด้วยความรู้สึกว่าแบบ
กูอยากช่วยมึงจริงนะเว้ย กูอยากช่วยมึงจริงเว้ย มึงสบายใจมึงไม่เห็นโตนี่เปลี่ยนเดี๋ยวนะ ที่ผ่านมาที่มึงช่วยกูมาทั้งหมดมึงต้องการแค่นี้เองเหรอวะไอ้ตามกูอยากช่วยมึงจริงเว้ยมึงไม่เห็นไอ้โตนี่เปลี่ยนเลยวะ
ก็แอบถ่ายหน้าคุณนะ
จริงแม่ เบื้องหลังไง
นี่ไงซีเนี้ย
โอ้ยเอ็นดูเด็กน้อย พอแล้ว
พี่คิดดูคิวจากมือผมนะพวกเราพร้อมนะพร้อมแล้วกล้องและเสียงครับเชียร์เอาละครับตอนนี้นะครับเรา
น่ารักจังเลย โอ้ท้อ
กับคุณพี่ครับผมคุณพี่ครับอยากถามมากเลยครับว่าทำไมถนนพระรามสองถึงยังสร้างไม่เสร็จครับ
ฮะ
ถามว่าทำไมถนนพระรามสองถึงยังสร้างไม่เสร็จครับ
โอ้ย
เนี่ยข้างเลย
เอ้ยนางคิดอุ้มไก่
เด็กแม่งชอบ
เด็กมันชอบ
โอ้ยไก่มันโอเคเหมือนกันนะ
น่ารัก เออเลี้ยงไก่แน่เลย
โอเค
เออจริงกูว่างั้นอะ
ผมเริ่มชอบแล้ว
เลี้ยง
ลงแล้วลงแล้ว เฮ้ย พอใจแล้วต้องเดินไปอีก1 โลนู่นไม่รีบพูดวะ เลยครับ
อุ้ยเขาลูกตอบด้วยนะ
ลงมา
เทคเดียวเขาผ่านเลยเขาเก่งมาก
เออ ตายแล้ว ก็เคมีเขาดี
เสียชนปะ
ซีนรถซีนรถชนอุ้ยเฮ้ยมีซีนโดนฟันด้วยเหรอ
เกล
อ๋อนักข่าวไงคนมันไม่ชอบ
อ๋อ
ว้าย น้องคิดวิ่งฉ่ำ
อ๋อ อันนี้ป้าที่แบบจะต้อง
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ว้าย
อุ้ย
คิวแรกค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะผมให้เป็นการถ่ายสปอตที่สุดที่สุดที่สุดแห่งความลำบาก
ตายแล้ว
มาถึงต้องไปลุยโคลนลุยโคลนเสร็จไปคีนตัวโดนรถชนขับรถชนเดี๋ยวก็ต้องไปคีนแต่ว่าสนุกมากครับเพราะว่าเหมือนบรรยากาศเก่าๆมันกลับมา เนอะ
ใช่ครับ ก็เป็นการทำงานใน part การแสดงกับคริสอีกครั้งหนึ่งในรอบกี่ปีวะ
โอ้
เอาว่าสกายคือล่าสุดเกิน 3-4 ปีมาแล้ว
แล้วมึงดูตรงนั้นดิ
เกินสี่แน่นอนครับ
เฮ้ยอย่าพูด
เออ
เอาพี่สิงห์ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อย่างนั้นดิ
แล้วเขาเลือกมุมมาดีด้วยนะ
ฝากละครของเราหน่อย
ละครเลยเหรอ ก็ฝากซีรีส์ของเราหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่า
ครับ
on air เมื่อไหร่เนี่ยก็ฝากทุกคน
เออละครเลยเหรอแก่มาก
ถ้าเกิดว่าคิดถึงคริสกับสิงห์ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม
คร
ว้ายั
บ
ว้ายเบื้องหลังดีอยู่นะ
ตุบตับมาก
เออตุบตับคู่
เฮ้ย ตายแล้ว ดีแล้วล่ะ
ค่ะแล้วก็จะมา recap เบื้องหลัง
ไพรอตใช่
pilot เออ
The Ex Morning เพราะ
ใช่
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
แฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ถูกต้อง
ของคริสสิงโต
ใช
ใช่ก็เรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่ารอคอยกันมาเนิ่นนาน
่ ใช่
ยาวนานอะไรนะ
เยาวนานคืออะไรวะ
เยาวนานคืออะไรอ่ะ
ยาวนาน
เก่าแก่ก่อนละครก็คือ
เยาวนาน
เยาวนาน
ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าเยาวนานแปลว่าอะไร
เออนั่นแหละ
หรือผู้ชายจะไปเยาวราชหรือเปล่า
ไม่นั่นแหละก็แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเขากลับมาเล่นคู่กันเรื่องแรก
เออใช
เออ
ที่แบบว่าน่าจะได้ฉายประมาณต้นปี
่
ต้นปีหน้าใช่
2025
2025
2025ก็ทุกคนก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ก็ตอนนี้เนี่ยคริสสิงก็บอกว่าขอให้ทุกคน
อืม
หยุดดู
หยุดดู pilot ก่อนเพราะว่า
<laughs> pilot ไปก่อน เพราะว่าแบบว่าตอนนี้กำลังฟิตหุ่นอยู่
ยังไม่ค่อยฟิตตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้กำลังพยายามฟิตอยู่ซึ่งน้องคลิปมาแล้วครับกล้ามเป็นแบบ
อืม
ที่เป็นน้องเต่าทะเล
คิดเป็นน้องเต่าทะเลที่แบบว่า
กล้ามใหญ่กว่าหัว
กล้ามใหญ่มาก
ไม่แต่ว่าน้องบอกว่าต้องลุยไงหมายถึงว่าเป็นนักข่าวมันต้องลุยท้ายท้า
อ่
ใช
ฝนไงมันต้องแบบว่า
่
า
เออดูร่างกายกำยำแข็งแรง
มันต้อง firm firm นะเออ
เออไม่ใช่แบบว่า
เพราะมันจะมีซีนแบบบูด้วยไงในเรื่องอ่ะใช่ไหม
อ่า อ่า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 ไม่ใช่น้องพีแบบว่าฟิตมาเพื่ออุ้มแฟนเหรออุ้มพี่ตามอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบพี่สิงห์
จะอุ้มทำไมอ่ะ
เอออุ้มทำไม
อันนี้งง
จริงมันไม่ควรค่ะไม่เข้าใจ
ก็อุ้มไว้ไง
ทำไมพี่ตามไม่อุ้มอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่ตังอุ้มเดี๋ยวรอดูก่อน
เออ
ซิกแพคมาแน่บอกเลยคริสสิงห์บอกว่า
ไม่พี่ตามบอกว่าขอเวลาก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวฟิตได้แน่นอน
ดู ไม่เขาบอกว่าใน pilot อันเนี้ยเป็นแบบว่าน้ำจิ้มไงของจริง
ใช่เป็นน้ำ
เออ
อ่ะจากอันเนี้ยเป็นซิกแพคเฮ้ยแบบ
จิ้ม อย่ารู้เลย
ว้าวเลยว้าว
จริง
อืม
เลย
แม่พี่สิงห์บอกว่าอีกนานเพราะว่ากว่าจะเปิดกล้องเพราะฉะนั้นเขามีเวลา
จริง
ใช่ก็ต้องไปเวิร์กช็อปอะไรกันอีก
เออ
จริง
แต่ว่าแค่ดูเบื้องหลังเนี่ยก็รู้เลยว่าแบบทีมงานทุ่มเทมากเพราะว่า
ใช
ใช
มีทั้งแบบ
่
่
indoor outdoor แล้วก็
ใช่
ซีนหลายๆซีนแบบมีทั้งแบบบูแอคชั่น
แบบเต็มที่อ่ะ
ใช่
อารมณ์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
แล้วแบบตกใจมากเลยนะเหมือนตอนที่เราดู pilot อะมันไม่มีซีนที่ไล่ฟันปะ
มีมี
มีเหรอ
มันไม่ได้ให้ดูเยอะ
มีอยู่มี
อ๋
ขนาดนั้น
อยู่มีแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ คือแบบอาจจะเพราะว่าน้องได้ไปทำข่าวเกี่ยวกับไอ้นี่แน่เลยอาจจะแบบเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบว่าไปสะดุดแข้งสะดุด
เออเออเออ
อ่
ขา
ไม่แต่ว่า
าใช่
ใคร
แบบเราไม่ได้เห็นซีนที่แบบว่าน้องเลือดออกขนาดนั้นนะเพราะ
ใช่
เออใช่
ว่าตอนนี้ที่เขาตัดมาจะเป็นแบบอยู่ที่รถใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
แล้ว
ซีน
อ่า
พอเมื่อกี้ที่มาพูดแล้วแบบโอ้โหเลือดอาบ
ฟุบอยู่ที่รถอืม
เลือดอาบเลยจ้ะเพราะว่าตอนในซีนมันจะเป็นซีนเหมือนพี่ตามโอบน้องไว้ตอนที่น้องเลือดออก
เลยแบบ นิดนึงตกใจ เออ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 รถ
เออใช่ใช่
เออ
ชนรถชน
ใช่
ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นไงแต่ว่ารู้สึกว่าบทน่าสนใจแล้วก็น่าจะท้าทายคริสสิงพอสมควร
ใช
อืม
เออเพราะว่าดูแบบว่าดูมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆอ่ะ
่
ใช่
อืม
น่าจะแบบออกมาได้ดีกว่านี้ด้วยเพราะว่าที่สิงบอกว่าแบบเหมือนกับพอบอกปุ๊บถ่ายปั๊บมันแบบปุบปับอะไร
เออ
มันทัน
อย่างเงี้ย
ใช่
คิดเอ
ไม่ได้คิดว่าจะแบบเร็วขนาดนั้น
ใช่ ซึ่งทางนี้ก็รอดูอย่างที่บอกแหละว่าเหมือนรวมทีมอเวนเจอร์นะ ทั้งแบบพี่ออฟ พี่โจพี่ลิศอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ ก็ต้องรอดูว่าการกลับมาครั้งนี้ของคริสสิงโตเนี่ยจะเป็นแบบไหน
เออ
อืมใช
จะเป็นแบบเวอร์ชันที่โตขึ้นหรือว่าจะเป็นแบบอะไร
่ แซ่บหรือเปล่า
ใช่จะ
หรือว่าจะเป็น
ต้องแซ่บ
แซบหรือเปล่า
เออ
แน่นอน
แต่แบบก็แฟนเก่าอะแม่
เออ
ก็แฟนเก่ามันก็ต้องมีความแบบแซบเซิบนิดนึง แต่ก็ต้องรอดูว่าจะแซบขนาดไหน
ของใบเตยปะ
เดี๋ยวแม่ร้องไห้เพราะลูกโตแล้ว
เออ ใครจะร้องก็รอดู
ก็รอดูกันว่าใคร
อืม
นั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูกันใน
จะร้อง
ใช่
ตอน on จริงๆว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ทางนี้ก็ตื่นเต้นแล้วเหมือนกันก็
แต่ pilot
ใช่
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ก็อย่าลืมไปดูกัน
เออทุกคนไปดูให้มันถึงล้านนะจะ
เออใช่
ดู
ได้แบบ
เราต้องช่วย
วนไปก่อน
ว่า
กัน
ดูวนไปก่อน
จริง
แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นแบบพัฒนาการของทั้งคริสและสิงห์
หุ่น
ที่เปลี่ยนไป
ผอม
ทุกอย่าง <laughs> ขอไม่วงเล็บอะไร
หน้าก็จะเด็กลงด้วย
อ่า
เออ ขอไม่วงเล็บอะไรแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการของคริสสิงห์แน่นอน
ใช
เพราะว่าเราก็รอดูตรงนี้เหมือนกันตื่นเต้นแล้วก็ฝากด้วยนะคะ
่ อย่าลืมไปดู pilot กันนะครับ
ใช่ เอาให้ถึงล้านนะ
ใช่